ครับ วันนี้ผมมาอยู่กลุ่ม Minecraft Gamer นะครับ มารีวิวการเพิ่มเลือดและเต็มมาปัดฝั่งซ้ายเลยนะครับ ตอนขณะที่เรามีธรรมดาเรามีนี่เรียงแถวนิดหน่อยพอเราเพิ่มให้มันเยอะขึ้นมา มันเต็มหน้าปัดซ้ายอย่างที่ผมพูดนะครับ วันนี้ ก็ ไปดูหัวใจในเซิร์ฟของเรา มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบ มีสิบหัวใจครับ คราวนี้เรา ไปตรงที่นี้ แล้วก็ นี่ครับ อืม นี่แหละครับคือชื่อเซิร์ฟของเราครับ ทีนี้ก็ ขณะนี้ก็มีหัวใจ นี่นี่คือหัวใจครับทีนี้เราก็เห็นไปว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์แปลว่าหนึ่งพันนะครับ นี่ก็เสร็จสิ้น นี่ก็มาตกลงนี้ครับ นี่ก็ แล้วก็ไปที่ นะครับผมนะครับต่อ ครับอ่าเนี่ยเมื่อกี้ครับที่บอกอะไรอย่างเงี้ย มาดู นี่ครับสุดยอดไหมครับมหัศจรรย์มากครับ หัวใจเต็มเลย วันนี้ขอจบแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมส่ง คำชมมาด้วยนะครับ เต็มที่ดีครับ แอดส่งให้ผมด้วยนะครับตรงกลุ่ม Minecraft Gamer สวัสดีครับ เฮ้ย